โรคตานี่ยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะคนแก่นี่ต้องกินเลยละเกือบทุกคนป้องกัน age macular degeneration นะเพราะว่าทอรีนเนี่ยมันไปอยู่ที่ตาซะเยอะมากตั้ง 45% ของกรดอะมิโนทั้งหมดนะที่เรากินเข้าไปจะไปอยู่ที่ตานะอีกส่วนหนึ่งจะไปอยู่ที่สมอง 50% ของทอรีนอยู่ที่ retina เลยนะ 50% ที่เรากินเข้าไปแล้วนะงั้นทอรีนมันถึงบอกว่าถ้าใครขาดทอรีนนะตามัว ตามัวถ้ายิ่งเป็นเบาหวานด้วยยิ่งมัวมากขึ้นไปอีกใช่ไหมเพราะว่าเบาหวานมันทำลายตานะงั้นต้องกินยิ่งต้องกินทอรีนใหญ่เลยคนที่เป็นเบาหวานเพราะมันไปทำลายเพื่อให้ตาใสมันจะได้ไม่ขุ่นมัวเพราะว่ามัน 50% ครึ่งหนึ่งไปอยู่ที่ตาหมดเลยของทอรีนนะ หน้าที่ของมันใน retina มันจะอยู่ที่ตาก็คือ retina เห็นไหมป้องกันไอ้ photoreceptor ไม่ให้ถูกทำลายเวลาที่เราแก่ตัวขึ้นไปหรือคนเป็นเบาหวานเนี่ยตามันโดนแสง UV light เนี่ยมันก็จะถูกทำลายที่ retina แสงก็จะพุ่งเข้าไปทอรีนก็จะไป protect ป้องกันไว้ไม่ให้มันถูกทำลายเพราะฉะนั้นตาก็ยังอยู่สามารถมองเห็นไม่ฝ้าฟางนะไม่งั้นมันจะฝ้าฟางเร็วมากเลยนะตื่นขึ้นมาบางทีมันมองรู้สึกเบลอๆยังไงไม่รู้นะต้องรอไปสักพักนึงรอให้ ฟังก์ชันของมันออกมาออกฤทธิ์มันถึงจะใสกลับมา regulate transport ของแคลเซียมก็คือตัวเนี้ยไปทำให้ retina เนี่ยนะมันคงทนแข็งแรงเพราะมันช่วยทำให้แคลเซียมวิ่งเข้าวิ่งออกได้ดีนะ แล้วก็ส่งกระแสประสาทนะทอรินก็เป็นตัวส่งกระแสประสาทไปนะแล้วก็นี่ไงชอบป้องกันโรคต้อกระจกนะไม่ให้เกิดเลนตาเป็นต้อกระจกเราเรียกว่า age related cataract นะก็คือพอแก่ตัวแล้วมันเป็นทุกคนอะอาจารย์อีกหน่อยอาจารย์ ก็คงจะเป็นถ้าอาจารย์ไม่รีบป้องกันตัวเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นตอนเดี๋ยวนี้รีบป้องกันตัวเองแล้วพอจะ60แล้วนะรีบต้องรีบป้องกันแล้วเพราะฉะนั้นพออายุมากขึ้นยิ่งคนตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ข้างนอกเนี่ยยิ่งต้องรีบป้องกันอย่างเลยไม่ต้องมีนั่นต้องรีบกินป้องกันทอรีนป้องกันไว้ไม่ให้เกิด cataract นะไม่งั้นมันก็ฝ้าไม่งั้นทุกปีเห็นไหมโรงพยาบาลต้องผ่าตัดฟรีตลอดนะชมรมโรคตาผ่าตัดต้อตาต้อกระจกอ่ะนะผ่าฟรีตลอดเป็นพันๆรายทุกปีทุกปีเป็นเยอะมากนะไอ้โรคต้อกระจกในคนอายุสูงเนี่ยนะงั้นต้องรีบป้องกันไว้ก่อนอย่ารอให้มันเป็น